ร้านเนี่ยจะบอกเนี่ยนั่นคือเลนส์ aspheric นะ เป็น aspheric ด้วย เราจะสามารถแยกได้ไงว่าเลนส์ตัวนั้นมันเป็น spheric หรือ aspheric จริงๆอะเพราะว่าร้านค้าที่แบบว่ามีชื่อหน่อยเนี่ยเขาก็จะบอกว่านี่เป็นเลนส์ที่แบบเป็น aspheric design ด้วยนะอ่าฮะฟังดูแบบโอ้โหมันสำคัญมากเอาจริงๆแล้ว aspheric เนี่ย มันไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเลนส์มันบางกว่านะครับ ทีนี้ผมพูดแบบจากใจเลยนะว่า คือถ้ามันไม่ได้เขียนที่บนซองอะ แล้วมันเอามาเลนส์มาวางเฉยไม่แยกยากจริงๆว่ะ เออคุณเป็นร้านแว่นเนี่ยแยกยากอ่ะเราจะใช้วิธีไหนอ่ะ ในการที่จะแยกว่าเลนส์ตัวนั้นมันคือ spheric หรือ aspheric คืออยากจากประสบการณ์ช่างเนี่ยถ้าเป็นช่างก่อนที่จะเจียเลนส์เนี่ยมันจะพอสังเกตได้ครับว่าเลนส์ตัวไหนเนี่ยน่าจะเป็น aspheric นะเพราะว่ามันจะค่อนข้างแบบมีความแบนกว่าปกติเนาะแต่บางทีเนี่ยไอ้คำว่าแบนของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความมันจะเป็น aspheric หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันละกันเป็นคอนเทนต์แบบปล่อยจอยเลย <laughs> ดูดูแล้วก็แล้วกันมั่วๆว่ามันคือ spheric หรือ aspheric เนาะตัวรังผึ้งนะนี่ลบร้อยห้าสิบคือผมรู้อยู่แล้วว่าตัวรังผึ้งที่ผมสั่งมา มันเป็น spheric นะเพราะว่าผมต้องการให้มันปรับตัวได้ง่ายอ่ะทีนี้เราลองมาดูกัน สี่กับ สองห้าศูนย์หักแล้วเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะฉะนั้นตัวนี้คือค่าสายตาลบหนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงได้เลย ที่เรามาเช็คว่ามันเป็น spheric หรือ aspheric เนาะ ดูจากทรงแล้วคุณคิดว่าไงเนี่ยก่อนเจีย มันดูแบนๆเนาะมันดูเหมือนจะเป็น aspheric ใช่ไหมอ่ะ ดู สองจุดห้า สองจุดเจ็ดห้า เดี๋ยวจะเป็นวะคือมันเช็คยากจริงๆยากยากจริงๆอ่ะเราเช็คหน้าแล้วก็ต้องเช็คหลัง ทั้งหมดที่ผมเอามาเนี่ยมันไม่ใช่สายตาเอียงเลยนะ อ่ะตัวนี้เป็น spheric ครับคือผมค่อนข้าง confirm ได้ว่าเป็น spheric เพราะว่าค่าของด้านขอบขอบเนี่ยเวลาเราเช็คตัวเลขอะถ้ามันสวิงสักประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ทั้งซ้ายกับขวา ก็คือขอบทั้งสองฝั่งมันพอจะบอกได้ว่าเป็น spheric หรือ aspheric แต่บางทีมันมีเลนส์ที่ค่าสายตาน้อยๆเนี่ย บางทีมันแกว่งแค่ต่ำกว่า ศูนย์จุดสองห้า แยกยากมากเลย มาดูตัวลบสามร้อยตัวรังผึ้งเปลี่ยนสีดูบ้าง รังผึ้งเปลี่ยนสีบูอ่ะคุณดูจากทรง เห็นปะคุณก็จะดูว่าเออมันก็เป็นแบนนะโค้งมาดูแบนๆก็น่าจะเป็น aspheric ปะวะอ่ะลองพิสูจน์ดูอันนี้ก็ หนึ่งจุดห้าหก เหมือนกัน หรืออาจจะเป็น spheric ลองเปลี่ยนแกนนี้ดู สอง สอง สองอ่ะลองดูข้างหลัง เมื่อกี้ข้างหน้าสอง ข้างหลังห้าอันนี้คือลบสามร้อยตรงเป๊ะ อ่ะลองขยับมาห้า เฮ้ยห้า ห้า อ่าตัวนี้ก็คือ spheric เพราะผมก็จำได้ว่าตัวรังผึ้งทั้งหมดเนี่ยผมสั่งเป็น spheric หมดเลย ยกเว้นแค่ index หนึ่งจุดหก จริงๆอ่ะถึงจะเริ่มเป็น aspheric นะ ดูเลนส์สั่งทำครับ ตัวนี้มันเป็น หนึ่งจุดหก เนาะ แล้วก็ไม่ได้เขียนนะ มันเขียนแค่ เอส วี เฉยๆ ไม่ได้บอกว่าเป็น spheric หรือ aspheric อะไร แต่ว่าเลนส์ที่สั่งแลบตอนนี้มันใช้เครื่อง freeform ในการขัดข้างหลังนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็น backside aspheric แน่ๆอยู่แล้วล่ะ แต่เราไม่ได้เขียนมันลงไปอ่ะ ทีนี้พิสูจน์กัน เรามองว่าเลนส์ aspheric มันจะค่อนข้างแบนถูกไหม แล้วดูสภาพมันดิ เลนส์มันโค้งวะเนี่ย มันดูไม่น่าใช้ aspheric ถูกไหม อ่ะ พิสูจน์ หมับเข้าไป สี่ ขยับมา ห้า มิล สี่จุดสอง ถ้าข้างนี้ สี่จุดสอง ด้วยก็ยังไม่ใช่ มันบอกว่าเป็น backside aspheric มันควรจะอยู่ข้างหลัง เมื่อกี้ข้างหน้า สี่ ข้างหลัง ห้าจุดห้า ค่าสายตา เดี๋ยวค่อยค่าสายตาแล้วกัน ห้าจุดห้า ห้าจุดเจ็ด ห้าจุดเจ็ด อันนี้ aspheric จริงว่ะ ห้าจุดเจ็ด หก หก ใช่ อันนี้ aspheric ครับ เพราะฉะนั้นการที่มันเป็น aspheric หรือไม่ aspheric มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเลนส์แบนหรือเปล่านะ มันขึ้นอยู่กับโค้งที่มันเปลี่ยนไปเนาะ ทุกๆ ห้า มิลเนี่ย ก็ลองเช็คดูว่ามันจะมีความโค้งที่เปลี่ยนไปอย่างน้อยเนี่ย ศูนย์จุดสองห้า มันพอแยกได้ แต่เวลาเป็นค่าสายตาน้อยๆ มันเช็คยากจริงๆ อย่างตัวนี้มันลบสองร้อยเนี่ย ก็เช็คยากอยู่นะ ก็เป็นว่าร้านแว่นสามารถเช็คว่ามันคือ spheric aspheric หรือ double aspheric ได้ด้วยตัวเองไหมเนี่ย ผมว่าไม่ได้อะยาก ในขนาดของผมอะผมใช้อุปกรณ์ที่มันน่าจะช่วยได้ดีที่สุดแล้วนะ มันก็ยังค่อนข้างยากนะ เราก็ปรับให้ตรงตาม index มันก็ยังยากอยู่ดี เมื่อกี้ไม่ได้ปรับเป็น index หนึ่งจุดหก ยากกว่าเนาะ คือค่าค่าสายตามันน้อยอะถ้ามันต่ำกว่า สามสี่ร้อยเนี่ย ผมว่าเช็คยากนะเนี่ย เมื่อกี้ที่ผมเอามาลบสามร้อยก็ยังเช็คยากอยู่ดีว่ามันใช่ไม่ใช่ ก็เชื่อใจได้อย่างเดียวนั่นแหละครับ ก็คงจะไม่สามารถที่จะตรวจสอบเองได้หรอก แล้วถ้าเป็นเลนส์ชั้นเดียว freeform เนี่ย อย่าง Persona เอส วี อ่ะ มันจะตรวจสอบยังไง ถ้าคุณมาใช้โค้งหรือใช้เครื่องวัดอะไรอย่างเงี้ยแยกไม่ออก ไม่มีทางนะ คุณก็ต้องดู mark อย่างเดียวอะที่มันทำเป็นร่องอ่า engraving เป็น mark ร่องหนเอาไว้อยู่ในเลนส์ก็จะใช้ในการประเมินว่ามันคือชั้นเดียว freeform หรือเปล่านะ มันมี choice แค่นี้แหละ เอาเป็นว่าสรุปเราไม่สามารถเช็คว่ามันคือ spheric lens design หรือ aspheric lens design เนาะ ขนาดมันยังไม่ได้เจียนะ มันยังแยกยากเลย ถ้าเจียใส่กรอบไปแล้วเนี่ยยิ่งแยกยากไปใหญ่เลย คุณไม่มีทางรู้หรอก ยากจริง อืม